ขอเกาะกระแสหน่อยนะคะ ช่วงนี้วัคซีนกำลังมาแรง ก็เลยมีข้อมูลจากเว็บไซต์ COVID Track Vaccine มาดูซิว่า วัคซีนตัวไหนที่องค์การอนามัยโลกหรือว่า WHO เขารับรอง เขาบอกมี 7 ตัวนะคะ มี 7 ตัว ก็มีอันแรกเลย อันแรกที่แบบที่ประเทศหลายประเทศใช้กันก็คือ AstraZeneca 121 ประเทศที่ใช้กัน ต่อมาจะเป็นไฟเซอร์นะคะ ไฟเซอร์ 97 ประเทศ ไฟเซอร์นี่อเมริกาก็ใช้เยอะ ที่อเมริกาบริจาคให้ประเทศไทยอยู่ ต่อไปก็จะเป็นโมเดอร์นา โมเดอร์นาประเทศอเมริกาก็ใช้อยู่ อันนี้ต้องใส่แล้ว 68 ประเทศ เสร็จแล้วก็จะเป็นซีโนฟาร์ม ซีโนฟาร์มนี่จากประเทศจีน ใช้กัน 60 ประเทศนะคะ ต่อไปก็จะเป็นจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน จอห์นสันแอนด์จอห์นสันนี่ที่อเมริกาฉีดแค่โดสเดียว แค่ช็อตเดียว ใช่ 59 ประเทศ ตอนนี้ยังระงับการฉีดอยู่นะคะ เพราะว่ามีปัญหาเรื่องเลือดลิ่ม เลือดอุดตัน ก็ยังไม่กลับมาใช้นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเขาเรียกเซรั่มของอินเดีย เซรั่มของอินเดียนี่ใช้ก็คือแอสตราเซเนกาที่ประเทศอินเดียผลิต 45 ประเทศ 45 ประเทศใช้อยู่ อันสุดท้ายก็คือซีโนแวค ซีโนแวค 39 ประเทศ อันนี้คือเจ็ดวัคซีนที่องค์การอนามัยโลกรับรองนะคะ